ขอให้พาเพียเวนได้หนีให้อันปองทาง โอ้พี่เอ๋ยนางสิปั่นมากไม้เครื่องหนึ่งคันนี้ราชสีก็ยังยืนตันทางบ่ให้นางเจ้าไปได้ ถึงแม่นางสิวอนวายอันแสนเที่ยห้อยเล่ากาตามถอนนั้นว่าเทพทนเท้าบ่มีให้ปองสิไป จนตาเว้นคำคายนั้นยังบายจวนสิตกสามสะเลือนบนโบกได้ดีกหนีไปแล้ว ในตอนนั้นมาที่แจวปันเหือจางเดินตามทางนีบเด้งเก่ง